DoLing นะครับ อันนี้ผมผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นภาษาทักทายนะครับ ว่าจะผ่านไหม นี่นะครับ ให้กดนี้นะครับ นี่ครับผมลองโหลดดูครับ นี่ครับ แล้วก็กดตอบ กดไปต่อ
Yes, I speak English.
แล้วถ้าใครทำไม่ได้ มันไม่ให้ดูอย่างนี้ครับนี่ครับ
Yes.
แล้วก็กดอย่างนี้
I
ก็ต้องเอาคำมาต่อกันนะครับ นี่นะครับ
speak
ผมจะเสียงขาดหายหน่อยนะครับ พอดีเสียงแหบ
English.
นี่ครับ ผมกดผิดครับ
Speak.
นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปต่อเหมือนผมเมื่อกี้นะครับ นี้แปลประโยคนี้นะครับ มันบอกว่าอย่างนี้ครับ แล้วมันมีเขียนบาทครับ แล้วก็คำในนี้แล้วเราก็ต้องมาหาคำในนี้ต่อครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างบรรทัดนะครับ afternoon นะครับ มันมี afternoon กับ afternoon afternoon มันมี s นะครับ แต่อันนี้เราไม่มี s
Afternoon.
แล้วกดแบบไม่มี s นะครับ แล้วก็กดตรวจ แต่ถ้าผิดก็ไม่ทันแล้วครับ มันไม่ได้บอกครับ ขอโทษครับ
Hello. How are you?
แล้วเนี่ยครับ
Hello.
เดี๋ยวผมจะทำจนคลิปจบเลยนะครับ
How? Hello. How are you?
นี่ครับ ถ้ามันคำมันผสมกันก็แล้วก็อ่านให้มันผสมกันได้นะครับ สวัสดีเธอเป็นอย่างอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณและลาก่อนนะครับ ขอบคุณ
Thank you.
นี่นะครับ bye อันนี้
Bye.
bye bye ว่าลานะครับ นี่ขอบคุณนะครับ take your
Good night. Good.
นี่ครับราตรีสวัสดิ์นะครับ ลา แล้วก็ไอราตรีสวัสดิ์นะครับ ราตรีสวัสดิ์เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้ไอ้สีเขียวด้านบนที่เป็นรูปหัวใจนะครับ มันคือไอ้ว่าเราจะชนะตอนไหนนะครับ ถ้าสีเขียวถึงอีกตรงใกล้รูปหัวใจก็แปลว่าเราเคยชนะแล้วครับ แล้วนี่ครับแปลประโยคนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดมันเขียนเยสแล้วก็กดเยสนะครับ
Yes.
แล้วเรากดตรงประเทศเยอรมันอย่างนี้ครับ มันไม่ขึ้น แล้วก็หาดูว่าอะไรคือเยอรมัน
Germany.
นี่นะครับ ผมผิดอีกแล้วครับ